วดฉี่จังเลยค่ะ
อ่ะ one two three.
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคน
มือมือทำไม
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะมารีวิวขนมปังค่ะ อันนี้คือกระบอกนะคะ
อะไรคะ กระบอก อ่าวันนี้ป้าจะมาสอนอันนี้ลูก
กระบอกค่ะ
กระบอกอันนี้คืออะไรคะ กระบอกอะไรคะ รู้ไหม กระบอกอันนี้ กระบอกอันนี้เขาจะบอกว่าขนมปังนี้มันดีกับร่างกายหนูยังไงบ้าง อืม กินแล้วแข็งแรงไหม หรือกินแล้วจะทำให้หนูอ้วน
ค่ะ
<laughs> อ่ะดูก่อน
อ้วนเหมือนป้าไม่ใช่ไหมคะ
ขนมปังนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะแต่ว่า
มีไส้ครีมนี่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าในกระบอกนี้เขาบอกว่าหนึ่งอันให้พลังงานสองร้อยเก้าสิบกิโลแคลอรี่
ว้าวเยอะจัง
เยอะจังดีไหมคะ
ค่ะหนูรักจังรักยัง
อ่ะ มาดูกันต่อไป มาดูกันต่อไป มีน้ำตาลสิบกรัม
อื ม
น้ำตาลรู้จักน้ำตาลไหมคะ
หวานหวาน
ต่อไปมาดูมีไขมันสิบหกกรัม
ว้าว
อุ้ย อันสุดท้ายมีโซเดียมสองร้อยสามสิบมิลลิกรัม
ว้า ว
มาทางนี้หันทางนี้ ฉลากนี้เขาจะได้บอกว่ามันคือฉลากหวานมันเค็มนะคะ คือหนึ่งเรากินหนึ่งอันเนี่ยเราจะได้พลังงานเท่านี้ก็
ค่ะ ค่ะ พ่อดูนี่
เอาไว้หนูเอาไว้ดูด้วยสัดส่วน หนูดูรู้หรือเปล่าป้าไม่รู้แต่ป้าจะบอกลูก <laughs> กิน
แล้วก็ไป ภูเขาแล้วก็ไปเจอสัตว์แล้วก็ไปให้อาหารสัตว์ค่ะ
ค่ะจะกินไหม กินยัง
ค่ะ
อ่ะ กินแล้วแกะเลย บายบายเพื่อนๆก่อนแกะแล้ว
บ๊ายบายค่ะหนูแกะไม่ได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ